สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่อารีจะพามาใส่ยางยืดกางเกงวอร์มนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเลาะในส่วนของยางยืดเอวออกก่อน การเลาะยางยืดเอวนะคะ ยางยืดที่เป็นกางเกงวอร์มพวกนี้โดยส่วนมากแล้ว เขาจะเป็นแบบจักเย็บที่เป็นลูกโซ่ ด้านในมันเป็นลูกโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรูดออกมันจะง่ายกว่า อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะย้ำกันหลายเส้นเลยนะคะ มันมีการเย็บทับหลายเส้น เนี่ยเราหามันจะมีสักเส้นหนึ่งที่ดึงออกมาแบบนี้ แต่ก็บางเส้นมันก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อารีจะ พลิกมาด้านนอกแบบนี้นะ แล้วเราก็ จะหา เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เส้นไหน เมื่อกี้เส้นด้านบนนะคะ ตัวนี้ พี่อารีจะเลาะแถวๆนี้นะคะ เพราะว่าเขาเย็บย้ำมาถึงนี่เลย ให้เราเลาะแบบนี้ออกสักเส้นหนึ่ง เลาะด้านล่างสุดใช่ไหมคะ พี่อารีจะพลิกมาแบบนี้แล้วก็ดึงเส้นมาสักเส้นหนึ่งที่เราเลาะเมื่อกี้ เนี่ยมันก็ได้แล้วนะคะ ต่อมาเส้นอื่น ทำเหมือนกันเลยนะคะ แกะออกมาเส้นเดียว ตัดให้มันขาดออกจากกันเสร็จแล้วมาฝั่งนี้เราก็จับ เนี่ยเราก็ได้แล้วหนึ่งเส้นนะคะ เหลืออีกหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือแกะให้มันมีช่องว่าง ฝั่งนี้นะคะ ประมาณ1นิ้ว หรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ คือมันไม่มีด้ายแล้ว ให้เรามาด้านใน เนี่ยมันก็จะมีเส้นนะคะ แล้วเราก็ได้ทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะ รูดไปเลยนะคะ รูดไปเลย ให้เพื่อนเข้าไปพร้อมๆกัน พอรูดแล้วนะคะ ข้างในเราก็สามารถแกะออกมาแบบนี้ได้ แค่เราหาแบบ เส้น แรกได้มันก็จะดึงง่ายแบบนี้ แต่ถ้าบางตัวที่มันเก่ามากๆนะคะ มันก็อาจจะ ด้ายมันขาดเนาะ มันอาจจะไม่ได้ดึงง่ายแบบนี้นะคะ เหลือนิดนึงช่วงข้างหลัง นะคะ ที่เขาย้ำมันก็อาจจะยาก เราก็ใช้ค่อยๆเลาะเอา ต่อมาเราดึงยางยืดนี้ออกเลยนะคะ อย่าลืมว่ากางเกงตัวนี้มันก็มีตัวเชือกด้วยนะคะ เวลาเย็บอย่าลืมใส่เชือกให้ลูกค้าด้วย ทีนี้เราก็จะเลาะ ดึงยางยืดออกจากตัวกางเกง ได้ยังเหนียวอยู่นะคะ อันนี้ได้ยังเหนียวอยู่ แต่ก็ถือว่าดึงได้อยู่ มันจะมีแบบ ยางยืดเก่าๆมันหมดสภาพแล้ว พี่รีไปโพ้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ยางยืดนั้น รอบเอวของลูกค้าประมาณ30นิ้วพี่รีจะตัดยางยืดอยู่ที่25นิ้วนะคะความยาวของยางยืดนะ เย็บยางยืดให้เป็นวง จุดทับนะคะอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วให้มันทับกัน เย็บย้ำ2ตำแหน่งเพื่อความแน่น เสร็จแล้วให้วางยางยืดโดยเริ่มเย็บจากด้านหลังเลยนะคะ ยางยืดของเราเส้นเล็กกว่าต้นฉบับเพราะฉะนั้นริมด้านบนนี้นะคะพยายามให้เขาชิดริมด้านบนให้สุดนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จพี่รีจะเย็บริมด้านล่างก่อนแต่อย่าลืมนะคะของเขามีเชือกด้วย เชือกตัวนี้ ยัดเข้าไปให้เหมือนเดิมนะคะเขามีช่องของเขา มัดไว้ก่อนนะคะ เชือกฝั่งนี้เขาจะอ้อมฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาจะมาทางนี้ พี่รีจะวางเชือกเอาไว้ด้านในแบบนี้แล้วเราก็ พับเย็บเริ่มจากกลางหลังนะคะ อันนี้เอาวางไว้แบบนี้ อันนี้คือขอบริมบนสุดเลย เราจะมา เย็บ เย็บมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจะต้องไม่เย็บทับยางยืดนะคะ แต่ถ้าใครมี ยางยืดที่ใหญ่เท่ากับขนาดเดิมของเขาเราก็จับโค้งพร้อมกันเลยนะคะ โค้งพร้อมกับริมตรงนี้เลย ค่อยๆดึงยางยืดนะคะ ตัวเชือกนะคะพี่อารีก็วางไว้ข้างบน ตลอดสายเลย พอมาถึงจุดเริ่มต้นก็เย็บย้ำ ดึงยางยืดให้เขา balance กัน นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บทับมันจะมีเส้น2เส้นนะคะ ตรงนี้กับข้างล่าง ซึ่งเชือกนะคะ เชือกตัวนี้ ให้เขาอยู่ตรงเส้นข้างล่างนะคะ เส้นกึ่งกลางพอดี พี่อารีจะให้เขาอยู่เส้นกึ่งกลางตรงนี้ เราจะเริ่มเย็บด้านบนสุดนะคะ เส้นบนสุดเลยมันจะมีรอยเดิมอยู่นะคะ จะต้องไม่เย็บทับยางยืดนะคะ แต่พี่อารีจะเน้นเย็บข้างนอกเอา เพราะเราจะได้เห็นรอยเดิมด้วยเนาะ ถ้าติดช่วงที่มันมีรอยต่อหรือช่วงอะไรที่มันหนาๆนะคะ ผ้าหนาๆก็ให้เรายกตีนผีช่วย ดึงยางยืดด้วยนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นเย็บย้ำ ต่อมานะคะเราก็จะมาเย็บเส้นข้างล่างนะคะ ข้างล่าง เวลาเย็บก็เดี๋ยวพี่อารีเย็บด้านในดีกว่า เพราะว่าเราจะได้สัมผัสถึงตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวเชือกนะคะ ดันเขาขึ้นมาด้านบน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหยียบโดนเชือก เย็บย้ำ นี่เชือกนะคะ ดันเขาขึ้นบน ในส่วนของเอวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย